สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่น้ำตกธาราทิพย์ธารารักษ์ครับธารารักษ์ ธารารักษ์ อยู่ที่อำเภอแม่สอดครับห่างจากแม่สอดมาสัก 20 กิโลนะครับ เป็นน้ำตกที่ แปลกนะครับ ไหลออกมาจากยอดเขานู่นนะครับ สวยงามมากนะครับ บริเวณน้ำตกก็จะมี สะพานนะครับ เดินสำหรับที่จะถ่ายรูป มีศาลานะครับสำหรับนั่งกิน มีร้านอาหาร มีสะพานไม้นะครับ ทอดยาวอย่างนี้ครับ ในนี้ก็จะมีปลาเยอะนะครับ มีทั้งปลาคราฟ ปลานิล นะครับ แล้วก็ยังมีบริการนะครับเรือถีบ ครับ น้ำตกธารารักษ์นะครับ ตกเล็กๆ ก็จะมีบริเวณ ที่จอดรถก็มีของขายอยู่ เยอะพอสมควร พาไปดูตรงนั้นครับ โน่นครับน้ำตกสวยมาก ก็มี ทำเป็นศาลานะครับให้ คนท่องเที่ยวมา ซื้ออาหารและกิน คุณพิพัฒน์กับคุณระพีพงศ์ จูหลอ จูหลอ จิเลโด จิเลโดจิเลโค ไปแล้วไง
ไปจะเสร็จแล้ว
แล้วพ่อไปเจอกันเลยผมจะได้
เอาก็จะอ้าวขายเสร็จแล้วเหรอ
โอ้โห
อันไหนว่าจะกินส้มตำกันไง ไม่กินละ
ใครพูดตอนไหน
แกพูดเองจะกิน
ผมไม่เคยพูด
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เป้าหมายไม่อยู่เลย
โอเคครับนี่ครับตก สวยงามมากครับ ไหลจากยอดเขานะครับ ไหลจากยอดเขานู่นนะครับข้างบนนั่น แล้วก็ลงมานะครับโอ้สวยมากครับ น้ำตกธารารักษ์ น้ำใสมากครับปลาเยอะเลย ใครไม่เคยมานะครับเข้าง่ายด้วยนะครับ ออกจากถ้ำสีฟ้ามานิดเดียวครับ สวยงามมากครับ น้ำตกไหลจากยอดเขาลงมานะครับ พาไปดูใกล้ๆครับ สายน้ำไหลจากเขา นะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสครับ วันนี้เป็นวัน ศุกร์ครับวันศุกร์ วันศุกร์ที่ 8 เดือน สิงหาคมนะครับ ฟ้าสวยมาก น้ำตกสวยมากครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะครับ โอเค บริเวณโดยรอบนะครับ ใครไม่เคยมานะครับ เลยจากถ้ำสีฟ้ามาหน่อยเดียวนะครับ โอเคนะครับ จบด้วยภาพน้ำตกอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ